กลัวหลุดเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยเสร็จแล้วไงรู้ไหมพี่
อ่า อย่า อืม
ตกกลางคืนตกเย็นไปเที่ยวกันอ้าวอีกคนนี้เจออีกแล้วที่ร้านข้าวมันไก่สรุปนางดิวแล้วบอกให้ผู้ชายอ่ะมาทำบังเอิญเจอกันที่ร้านข้าวมันไก่
อ่า ฮะ อ๋อ
ฉันกำลังจะไปร้านข้าวมันไก่
ตอแหลค่ะ
เฉยๆ
มีอีกเสร็จแล้วเด็กคนนี้เรียนอยู่เชียงใหม่เรียนอยู่ในมหาลัยสักมหาลัยหนึ่งพี่รู้ป้าหนูว่า
เออ
เออ
ความมันมาโป๊ะตรงที่ว่าอาจารย์โทรมาบอกว่าบุ๊คโกะน้องคนหนึ่งที่บุ๊คโกะส่งมาเรียนแบบว่าได้ขอทุนอ่ะทั้งหมดอ่ะ2 คนอ่ะผ่านแล้วนะอาจารย์ไม่ใช่2 คนคนเดียว2 คนสิเพราะว่าคนหนึ่งที่บุ๊คโกะส่งมาให้ทุนน่ะเขาได้ทุนไปเรียบร้อยแล้วอีกคนหนึ่งผู้จัดการส่งมาหนูก็เลยขอดูหน้าหน่อยค่ะอาจารย์
อ่า
ขอดูหน้าหน่อยค่ะอาจารย์นางก็ส่งมาแต่หนูว่ายังไม่พูด
อ่า
อ่า
หนูก็รอให้เรื่องมันเสร็จเรียบร้อยก่อน
อ่า
สรุปทำไมรู้ไหมไปทำเรื่องเขาย้ายหน่วยกิตมาเรียนที่กรุงเทพ
อ่
โอ้
เพราะว่า
า
ย
จะคบกับเขาเตยหอพอเขามาเรียนกรุงเทพแต่ทำไมรู้ไหมเขา
ยังไง
เมีย
กลับไปคบเมียที่เป็นเกย์ที่เชียงใหม่เสียอกเสียใจ
นี่ไง
อ๋อเหรอโอ้อุตส่าห์พาเรียน
ใช่ พอ ดูบอกว่าเธอรู้ไหมเธอเป็นคนที่พาเขามาถึงฝั่งปุ๊บพอเขาได้เรียนหนังสือปุ๊บอะไรปุ๊บใช่ไหมเขากลับไปหาเมียเก้งที่เชียงใหม่เลยค่ะ
อ่า โอ้ลีโอเรือจ้างอีกแล้ว
เออกลายเป็นเรือจ้างไปเลยอ่ะ
แล้วเขาได้เรียนหนังสือจนจบด้วยเนาะ
เขาก็เรียนจบแต่ว่าลีโอไม่จบค่ะลี
เขาเรียนจบ
อ่า
โอคือยังไม่ได้หัดจะกินเลยลีโอจบตรงนั้นแล้ว
อ่า
จบปริญญาก่อนอะไรนี่คือเรื่องจริง
แล้วก็ใช้ชื่อบุ๊คโกะอ้าง
แต่หนูว่าดูคนอื่นจะคิดว่าหนูเป็นคนแรดๆซึ่งหนูก็แรดจริงๆ
ส่งเขาไปเรียน อ่า อ่า
แล้วเวลาหนูพูดอะไรออกเสือหนูจะดูแบบพี่ลีโออย่างนู้นอย่างนี้คนก็จะคิดว่าหนูไปข่มพี่ลีโอ
อ่า อ่า
เรียกลีโอว่าคุณหนูลีโอแต่
อ่า
เออ
จริงๆแล้วตัวตอนแหลคือนางเลย พี่รู้ไหมเวลา
มันคือความสงสาร
ไม่ใช่ความของความนิสัยค่ะ
ยังไงยังไง
ไปเชียงใหม่
อ่า
ไปร้านนวดกันพี่เอ๋ย
อ่า
ก่อนจะกลับบ้านจะขึ้นสนามบินมีหนูมีแม่มีนางนางบอกปวดเมื่อยตัวมากเลยหนูบอกอาปวดเมื่อยตัวก็เลยเราก็ไปนวดมันพาแม่หนูไปไหนรู้ไหมนานนวดกระปู
ไปไหน <laughs>
แล้วเด็กผู้ชายบอกว่าไงรู้ไหม
อ๋อนมของผู้ชายเหรอ
แล้วแม่หนูก็เดินเข้าไปในร้านแล้วเด็กในร้านออกไปป่ะคุณผู้หญิงนวดพิเศษไหมครับ
แล้ว
คือเรานวดกับผู้หญิงไม่ได้ไงเรา
แล้วคิดดูสิ
แล้วแม่ตอบว่า
นวดกับผู้หญิงไม่ได้
แล้วแม่ก็บอกพิเศษยังไงคะ
ไม่นวดพิเศษคือขึ้นต้นคอขึ้นไหล่ให้ไหล่ให้เปล่า
ก็คงจะลีดกีตาร์ให้แม่กูล่ะ
เอาแม่ไม่งงเหรอบุ๊คโกะ
แม่ก็เลยงงว่านวดพิเศษยังไงลูกแต่คำนั้นหนูรู้เลยว่ามึงพาแม่กูไปร้านนวดกระปูค่ะแม่ก็ไม่รู้เด็กนวดก็นวดค่ะแล้วก็ยิ้มอมยิ้มไป
แม่ถาม
อมยิ้มไปหนูก็เลยใจมึงเลวมากเลยนะแม่ก็ไม่รู้นะทุกวันเนี้ย
จริงเหรอ
แต่เด็กเข้าไปปุ๊บเด็กถามเลยคุณผู้หญิง
นวดพิเศษ
เพิ่มพิเศษไหมครับอย่างเงี้ย
แม่ก็ไม่รู้
แม่ก็ไม่รู้
ลีโอเลวเนาะ
เลวไหมล่ะ
แล้วมันไม่พาไปร้านอื่นเลยลีโอ
ไม่คือมันเหมือนกับแบบว่าร้านนี้มันอยู่ใกล้ในสถานที่เราจะไปแล้วไงแล้วเรียกว่าเป็นคนแบบ
อ่าอ่าอ่า
มึงตอแหลค่ะมึงค่ะ
เธออยากไป
เราอยากไปร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องหลอกล่อทุกคนเอาไปร้านนี้ก็เลยทีเดียวเลยแล้วกันนะจะ
เรียวเธออยากไป
แล้วมีความดัดจริตแม่ไหมบ้านนวดกับผู้หญิงไม่ได้เพราะว่าพอผู้หญิงโดนตัวแล้วมันอ
ได้จบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ี ก็ต้องนวดกับผู้ชายนี่คือข้ออ้างที่หนึ่งเราเอองั้นเธอก็ไปร้านที่มีผู้ชายนวดปกติแล้วกัน
อ่า
พอไปถึงแม่หนูก้าวก็ไปขาคำแรกเด็กนวดถามเลยคุณผู้หญิงนวดพิเศษไหมฮะ แม่กูก็เอ๊ะอะไรนวดพิเศษจากคำนั้นหนูรู้เลยว่าไม่ใช่ร้านนวดธรรมดาแล้ว
เรียบร้อย
แล้วคิดดูดิพี่ถ้าเกิดวันดีคือดีเด็กนวดเกิดไปเขี่ยอะไรแล้วโดนแล้วแม่ทำไงอ่ะ
โป๊ะแตก
แชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์